ใช่ อันนี้ก็ระบบ
ปิดไฟหรือว่าปิดไฟปิดแบต
ครับอันนี้เป็นไฟกดเลยกดแช่
ปิดแบตคือปิดการใช้งานจากแบต
นี่เป็นไม่ใช่นี่นี่
อ๋อโอเค
เบรกเกอร์ใหญ่ครับ อันนี้จะเป็นเบรกเกอร์ที่เป็นของโซลาร์เซลล์ของไฟบ้านเข้า
อ๋อ
ครับอันนี้เป็นโซลาร์
อ่ะแล้วเวลาไฟไฟมันเปรี้ยงฟ้าเปรี้ยงทำไงอะ
มันก็ลงตัดนี่ครับตัวครับ
ตัดตัวไหนก่อนตัดตัวบนใช่ไหม
นี่ circuit มัน ใช่ครับมันลงไป ground ลงไป ground ครับ
อ๋อ
ครับใช่ครับ
มันจะตัด
แต่พวกนี้ต้อง test ดูก่อนไงว่าผม test ไฟเข้า
อ่า
มันก็จะ
อันนี้เป็นเป็นปกติตอนนี้มันเป็นระบบตัดในตัวแล้ว
มันมันมีนี่ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะตัวตัวตัวตัดฟ้า
ใช่ครับ ครับการฟ้าอ่า circuit ครับ circuit เครื่อง circuit ครับเป็น
อ่าตัวกันฟ้าเออ
circuit นะ
เออเออเออมีตัวกันฟ้าอยู่นะ
นี่ circuit มันนี่การ circuit มัน
โอเค เอ้ถ้าถ้าฟ้าลงก็คือตัวนี้เป็นสีแดงถูกไหม
ถูกต้องครับ
โอเค ระบบก็จะตัดหมด
แล้วเราต้องทำไงแล้วก็ผลักมันขึ้นเหรอ
ใช่ครับ ไม่ครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนให้เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยครับมันเปลี่ยนมันกันได้ทีเดียว
การเปลี่ยนเลย
อ๋อ
โอเค อันนี้คือ อันนี้เคยใช้อยู่หรอกเคยเล่นอยู่หรอกก็คือตัวนี้คือใช้ไฟบ้านอยู่
อืม ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมจาก จากแบตไปที่อินเวอร์เตอร์แล้วก็ไปที่บ้าน
ครับ ครับ
เวลาเข้าก็จะเข้านี้ เข้าสายนี้แล้วตัวนี้
ใช่ครับอ่าถ้าเป็นถ้าพริชามาปุ๊บมันขึ้นหัวอาทิตย์ขึ้นมันจะเข้า
อ่ามันดูพาทิตโอเคอันนี้ตัวนี้มันเช็คเช็คได้
อ่าผมจะรู้ว่า
อ๋อ ตอนเช้าก็คือจะดูว่ามันเข้าไหมแค่
ไหมครับ
ใช่แค่นั้นเอง
นั้นอ๋อ โอเค
มันมันเช็คผ่านแอปหรือผ่านอะไรได้ไหมครับว่าไฟไป
ไม่ตอนนี้ไม่ได้ไม่เราไม่มีบลูทูธเราไม่มี Wi-Fi ไม่มี
อ๋อ
Wi-Fi เลย
ถ้าสมมติพี่มี
ไม่มีอ่ะ
Wi-Fi อ่ะ
ไม่มีมันก็ต้องเช็ค มันก็ต้องใส่น่าจะไม่มีรู้
มีมีสายต่อ
มีสายต่อครับแรงนะครับใช่ทำตอนแรงนะ
เป็นแลนเหรอ
สายแลน
อ๋อ เป็นแลนใช่ไหมเป็นเป็นวิไอ Wi-Fi ใช่ไหม
ทำแรง ใช่ ใช่ครับ
Wi-Fi ได้
ใช่ใช่ได้แต่ส่วนมากเขาก็ใช้งานอย่างเดียว
อ๋อ
มันเป็นสายแลน
อืม
อ๋อ เป็นแลน
ทำแรง
โอเค
แล้วแล้วแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะมี Wi-Fi มาเผื่อว่าจะเช็คว่า
อืม
เอ๊ะ ตอนนี้ไฟเข้าหรือวันนี้ใช้ไปเท่าไหร่จะได้
ครับนี่ตัวนี้เป็นกิโลวัตต์ที่ใช้งานได้ผมใช้ไป 0.8ครับโอเคผมใช้เชื่อม
อ๋อศูนย์จุดแปดวัตต์
ครับมันบอก
กิโลวัตต์อ๋อกิโลวัตต์
ตัวนี้ครับมันบอก
โอเค
เพราะว่าผมเชื่อมเมื่อกี้ผมเชื่อมจุดๆๆแรงๆว่าไฟดี
จะดูว่าใช้ได้ไหม
ใช่ผมลอง test ไงเลย test ระบบว่ามันใช้ได้ไหมอย่างเงี้ย
อืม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 
อืมก็จะได้
ถ้าเชื่อมเชื่อมได้ปุ๊บไอเอเนี่ยจบเลยครับ
เออเออถ้าตู้เชื่อมได้ก็ไม่มีปัญหา
อืม
ไม่แล้วหมายถึงว่า อันนี้เราไม่ขวด เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะสลับสายให้หรือยังไง
ไม่ผมสับนี่ผมอยู่แล้วครับผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดสาย ก่อนเลยฝั่งโน้นเก็บ
อ่าโอเค
ครับ
สายข้างหลัง
ครับ
พรุ่งนี้เก็บให้พี่หน่อย
ดีกว่า
ถูกต้องครับ
นะแล้วก็แล้วก็ เอยเราไม่ควรเอาอะไรมาบังไว้
ไม่ครับไม่ครับระบายความร้อนไป
อืมอืม
ตัวนี้ถ้ามันเกิดไปตกใจพัดลมทำงานเพราะว่ามันจะมันร้อนปุ๊บก็ทำงานเองมันจะตกใจ
อืมอืมอันนี้ไม่ค่อยน่าไม่ค่อยน่าห่วงที่นี่อากาศค่อนข้างเย็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหา
ระบบมันทำงาน ครับนั่นแหละครับ อ่า อันนี้ก็ปกติมันแล้ว
โอเคเอ่
เนาะเดี๋ยวผมให้
อมี manual ไหมมี book manual book ไหมพวก
manual อ่า
เอ่อ
ไม่นะผมเซ็ตค่าโรงงานแล้วครับ
เอาไปกดอะไรน่ะ
มันเป็นค่าโรงงานถ้าพวกเอ่อพวกไอพาวเวอร์เราจะตั้งค่าเยอะ แต่พวกนี้มันเป็นค่าโรงงานหมดแล้ว
อ๋อ
ครับเราต้องเพราะนี่มันเป็นการใช้ในตัวมันอัตโนมัติมันจะเก่งเก่งกว่าทุกตัวทุกวัน
อืม
คือมันมันดีกว่าทุกตัว
ใช่ครับดีทุกตัว
คือคือประเด็นคือไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ใช่ต้องยกมันมากแต่กลัวหนูต้องเซ็ตค่า
ไอ้แล้วไอ้ไฟที่ขึ้นขึ้นนี่คืออะไรอ่ะ
เป็นไฟเฉยๆครับว่าทำงานไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะทำงานมันบอกต้องสตานะแรงนะ
อ๋อ แหม เล็กๆก็พอเลยแท่งมันเริ่ม
แล้วก็อยากปิดก็ปิดได้ก็จะปิดเนาะ
เออเออเออ
ก็จะทำแต่เอา
ใช่
เออเออก็ดีกว่า
เออ อยากเห็นไฟนะ
เออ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 ไม่ เออเอาสกอตเทปแปะดีกว่า
เออ อืม
อ๋อนี่คือตัว
อ่าตัวปิดเนี่ยมันคือปิดเนี่ย
อ๋อจะเป็นอย่างนี้อ๋อไม่ได้เปิดให้ดูเฉย
ใช่ที่ผมยังใส่เฉยๆคนนี้ยังไม่เปิดไฟไอ้แผงเราต้องเช็คแผงเช็คอะไรก่อน
ก็อย่าเพิ่งเขา
อ๋อ
ครับเช็ค
PVE เนาะนี่ตัวไฟเข้า
ครับไฟจากอ่า PV โซลาร์เซลล์ครับ
อ่า PVE ก็คือตัวไฟเข้าตรงนั้นถูกไหมอันนี้ก็คือ
ผมยังไม่อ่ายังไม่ทำลาย
ACE ก็คือไฟ
เอาจ้างงานทำงานได้นะรู้เรื่อง
นะ
อันนี้เป็นไฟบ้านครับเป็นไฟบ้าน
อ่า ไฟบ้านเข้าหมายถึงว่าถ้าเกิดมี
ครับผม ครับไฮบริดมาเลยครับ
อ่า เป็นไฮบริดได้เลยตัวนี้เป็นไฮบริดเลย
ครับใช่ครับเป็นไฮบริด off grid ไปเลย
อ๋อเออก็ดีแล้วก็
ไฮบริด off grid
ถึงมาก็บอกแล้วเขาเป็นลูกปู่ลูกศิษย์หลวงปู่ตีคูณถูกปะ
ครับ
มันจะมีอ๋อนี่คือ
หลวงปู่เครงหรืออ่านว่าหลวงปู่อะไรนะคะ
หลวงปู่ตีคูณหลวงปู่เคลม
ไม่ ไม่อ่านว่าอะไรหลวงปู่อะไรนะเค็มอ่ะเค
หลวงปู่เคลมเคลม
เครม
เคลม
ต้องใช้คำว่าเครมนะ
ครับหลวงปู่เคลม
เพราะพี่พี่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้
อ๋อเป็นพี่ชายหลวงตีคูณหลวงพ่อตีคูณ
ใช่ใช่ไม่เคยได้ยิน ไม่ไม่เคยได้ยินคนเครมหรืออะไรอย่างนี้พี่เลยเอ้ยออกเสียงไงวะงงเสร็จแล้วเหรอแค่นี้จบ
อืม ไม่ได้นะครับนี่นะครับ
แล้วนี่อ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ของของ
อันนี้ผมใส่เฉยเดินสายแล้วครับเดินมาแล้ว.